สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องเอมม่าใน skin บันดาลจากดวงดาว skin ฟรีๆที่ควรมีทุกบ้านนะคะทุกคน
ตบไปเลย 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 ตบไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เดียคิวจะมารีวิว skin ฟรีของน้องเอมม่า เป็น skin ที่ได้มาจากการทำอีเวนต์บทสนทนาใต้แสงดาวกับน้องเอมม่านะคะทุกคน อีเวนต์ก็ไม่ยากค่ะแค่หัวร้อนนิดหน่อย กูให้มึงพูดมา แล้วก็แน่นอนนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็น skin น้องเอมม่าสตาเดอเก็บมาแล้วเรียบร้อย เอาละค่ะเราไปดูความน่ารักของน้องเอมม่าใน skin นี้ใน gameplay กันดีกว่านะคะทุกคน เอาล่ะตัดเข้าโฆษณาได้เลยสตาเดอขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 300,000 คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ขอบคุณ fan art ที่ส่งเข้ามาใน Discord มากเลยนะคะ
ลิงก์ Discord อยู่ในเมนเด้หาเอาเองเด้อเนี่ยพอพี่มา ก็มาโผล่บวชสีชาติเลย วายฮาว
ก็ดูด่านใหม่เลยเด้
มันทำไมล่ะครับคุณทจิบานะผมกลับมาเล่นปุ๊บก่อนหน้านั้นไอ้รันยังได้อยู่เลยอะด่านใหม่ด่านใหม่มูลิดมูลิดมูลิดผมมาปุ๊บโบสถ์สีชาติ บ้าบอ
พี่ไม่สวยเท่า
เออพี่เราเจอผีทะเล
ว้ายไอ้คนผีทะเล
ได้
เออคนบ้าคนผีทะเล
ไหนมีอะไรมาช่วยพี่มีอะไรมาช่วยพี่เจอเกตเจอเกตเอาอะไรมาช่วยเอาอะไรมาช่วย
นี่ยายพี่
ฮะ
นี่น้องก็จะว่าพี่ก็พับไม้พี่เอาตันไม้สามมาด้วยพี่
ตันไม้สามมึงให้เอาราชาเอาตันไม้สามมามึงไม่ตันเองเหรอครับ ถ้ามันกดตัวทองใส่พี่อะทำไง
โอเคเราก็ต้องขีดเอาต้นไม้
ได้
สาม นี่เอามาแล้วโดนเด้
เองนั่นแหละเอาไปพวกเองนั่นแหละเผื่อมันกดตัวทองยัดอะหน้าหัดเลยนะพี่จะบอกให้นะ
พี่เล่นเดี๋ยว combo นะพี่ combo บอกว่าพี่วางกล่องนะน้องตันนี่ทำอย่างนี้นะพี่
มึงมองหน้าเขาให้ได้ก่อนแล้วกันเฟิร์มอย่าขี้โม้ว่ะเลิกโม้ได้แล้ว
เขาแนวอียิปต์อะพี่คิวหนูไม่มีอวกาศเลยอะ
จ๋า อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้รันก็เหมือนอวกาศสำหรับพี่แล้ว
หนูไม่มีหรอก โอ้ยจริงเหรอคะน้องขอบคุณ
มองไปเห็นแต่ดวงดาวสีทองอาราม
อะไรนะ
ดวงดาวสีทองเหมือนดวงอาทิตย์ไง
อ๋อโอเค
รันเหมือนดวงอาทิตย์สำหรับพี
โอ้ค่อยสบายใจหน่อยน้องน้องได้ยินคำหนึ่งมาเป็นคำคมที่น้องชอบมากพี่คิว
่ ว่าว้ายบาทคม
ยัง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 
โอเคโอเคคือ
เออ เขาบอกว่า
ว่า
คุณเป็นดอกไม้ในใจผมเสมอเลยดอกทอง
โอ้เอ้า
อุ้ย
อยู่ก็โดนด่า
เปิดบอกให้หนูพูดค่ะพี่คิว
เอ้าเฟิร์สแม่งพูดงี้อะรอบหน้ากูไม่เชียร์มึงนะต้องลงแข่งอะ ด่านไหนก็ช่างกูจะเสกรถไฟมาทึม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 
รู้แต่ว่าพี่โทมัสเดอะเทรนนี่
โทมัสเดอะเทรนแท้
ตึนตึนต ตึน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 
กูว่าไม่น่าใช่เพลงนี้กูว่าไม่น่า
ตึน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 
เขาเดินมาไปกำแพงแตกใหญ่นะคะ
ใช่ ใช่จ้าเขาเห็นเรานี่เอ้ยนี่ไงเนี่ยเอาแผ่นแล้วพี่เอาแผ่นแล้ว
เขา อาแผลเลยพี่หนูโคตรเก่ง
โคตรโหด
ขอบคุณครับ
ใช่พี่น้องรับเห็นแล้วพี่
โคตรอตรอ
โคตรโหดโคตรตลอ
พี่ขอกองชาติคนนึงพี่ขอกองชาติคนนึงเดี๋ยวน้องตันไม้พี่
อะไรนะ
พี่ไม่ต้องวางในไม้ก็ได้พี่เดี๋ยว
โอ้ยอะไรอุ้ยมันมา
โอเครอตัน
พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้ รอเลยพี่ฉีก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 ไอ้พ่อพี่ยังคุมหัวพี่อยู่พ่อพี่ยังคุมหัวพี่อยู่
ไปเล่นจัดการ
เฮ้ยไหน มันเปลืองไม้เล่นไหมนะฮัลโหลมันเปลืองไม้โดยใช่เหตุหรือเปล่า
โอ้คนนานเลยพี่
มันทำอะไรอ่ะพับไม้เหรอ
โอ้โหมันเขาพับไม้กันเล่นน่ะโอ้โหโดยใช่เหตุไอ้พวกนี้
อะไรพี่เล่นนะพี่ เก็บกล่องพี่ย้ายกล่องเดียวพี่
หมูอยู่นี่ครับหมูอยู่นี่ครับอุ้ยพ่อพี่หายแล้วว่ะพ่อพี่ก็ไม่ช่วยแล้วตอนนี้
ได้เลยค่ะพี่ โอ้พ่อพี่ไม่ช่วยเลย
ทางนู้นมีตังค์ไหมอะ
ฝั่งนู้นมีอะไรนะคะ
มันมาหาพี่ยังจ้ามันมาหาพี่ยังมันมาหาน้องเอมม่าหรือยังคะ
ไม่แน่ใจเหมือน
ไปแล้วไป
มาหรือ
กันว่ามัน
แล้วไปแล้ว
ยังคะโอเคค่ะ
เอ็มมาหรือยัง
เอา ไล่เฟิร์สต่อพี่ตอนแรกคิดว่าจะไปหา
อ้าวเราก็ไม่บอกแต่ว่ามาไงโอ้ยน้องเอมม่างงจังเลยค่ะน้องเอมม่ารู้สึกงงกับสิ่งนี้
เขาแค้นเขาแค้นเขาแค้น
แค้นทำไมไม่
เขาแค้นพี่เขา
เขาแค้น
กินน้ำ
แค้น
เขาแค้นเขาแค้น
<laughs> มึงมีบ่อน้ำมึงก็กินบ่อน้ำสิแกรก แค้นก็กินน้ำยังค่ะยังไม่คิดยังไม่คิดใจเย็นๆนะคะเข้ามาแล้วอะค่ะ
โอ้ตายแล้ว อ๋อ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 อุ้ยตายแบบว่าคือแบบว่า
โอ้ยไว้ตีแล้ว
มีคน terror นะคะ
เดี๋ยวพี่พาอ้อมไปหาเฟิร์สนะเฟิร์สจะได้มองหน้าเขาชัด
อุ้ย
ไปพี่
ๆได้เลยได้ค่ะ
อุ้ย
มาค่ะหมอ
พี่
เดี๋ยวเฟิร์สมึงกินยากินเองเหรอมึงไม่เอายาให้ราชามึงเหรอเฟิร์ส
อร่อยอร่อย
พี่คิวเขาไม่มีกั้นหน้าต่างพี่คิว
เอาเหรอได้ เดี๋ยวพี่กลับไปพี่กลับไปพี่กลับไป
อร่อยอร่อยครับอร่อย
เดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวพี่กลับ
เขาโปโลโปโลให้ด้วยอ่ะน่ารัก
เดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวพี่กลับเมื่อกี้พี่กลัวโดนน้ำไงพี่กลัวโดนน้ำนะมันน่ากลัว
มองหน้ามองหน้ามองหน้า พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นพี่
อะไร
อะไรอะไร
อะไรอะไร
ไม่
อะไร
พี่สารพี่ไหนกัน
อยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จะเล่นไม้เหรอพี่จะวนให้
คือพี่มา
อยากเล่นไม้เหรอ
คือพี่ไม่ได้อยู่ไม้เฟิร์สพี่ไม่ได้อยู่ไม้
มา พี่มาไม้แล้วเฟิร์สพี่มาไม้แล้วเฟิร์สเงือกสักไม้เลยเงือกเลย
นี่
ทำดีเฟิร์สทำดีเฟิร์สมึงเอาดอบลินกูไหมเดี๋ยวกูซื้อให้เลยมึงเอาดอบลินกูไหม
มองมองมอง ได้ตี
ได้เดี๋ยวพี่ซื้อทิ้งไว้ให้
มีไม้แถวไหนบ้าง
เดี๋ยวพี่ซื้อทิ้งไว้ให้
พี่เขาตอบน้องเขาแขนเขาแขน
ดอบลินดอบลินอยู่นี่นี่พี่ตดออกมาเป็นดอบลินแล้วตดออกมาเป็นดอบลิน
เขาแขน
ดอบลินตรงนี้นะเฟิร์สพี่วางไว้ตรงนี้นะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ พี่วางไว้ให้แล้วนะโอเคโอเคโอเคแขนดิมันตันไปกี่ไม้แล้วไอ้เฟิร์สอ่ะ
เขาหิวน้ำเหรอ หิวน้ำติ
เฮ้ยแขนก็ไม่กินน้ำเด้คนเรา
เออว่าหิวน้ำนะ
มันหิวคักนะมันหิวน้ำอ่ะมันแขนข้อนะ
เก้าแล้ว
เองก็ลงดิว่า 99
แขน
ก็
อะไรของเอง
คอ
ลุกดิลุกเลยลุกเลย
อะ
โอเคโอเค
รอเลยครับคุณลุกเลยครับแล้วก็ไปกินยาด้วยผมซื้อให้คุณแล้วอ่ะยาระงับสติระงับความเป็นบ้า
โอเค
หวังว่าคุณจะสติดีขึ้น
ถ้าเองไม่ได้เอาลุกเองมานะฉันจะต่อยหน้าเอง
ไปกิน
กิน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  พอใจหรือยังคะพอใจหรือยัง
ไปไหน ไปแล้วพี่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ้าวติด
มีโอกาสจะเนรคุณแอว
9 มม
ย้อนได้นะพี่ย้อนได้นะ
เอ้าย้อนไม่ทัน
ย้อน
ว้าวย้อนไม่ทัน
ย้อนรถน้ำมัน
ว้าวย้อนไม่ทันกดย้อนไม่ทัน ว้าวโอ้ยน้ำนะอ้าวอุ้ยเอาตรงนี้มีน้ำเยอะเหรอโทษที I'm so sorry I'm so sorry ว่า
อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
ไอ้เฟิร์น
เฟิร์สอะไรเฟิร์สอะไรกูจะล้มละเฟิร์สกูจะล้มละเฟิร์ส
เฟิร์สกินน้ำหมักเองเหรอหรืออะไรอ่ะ
พี่เอาไปให้มันกินเองพี่เอาให้มันกินเอง
พี่คิวเดี๋ยวพี่คิวออกพี่คิวข้ามหน้าต่าง
อ๋อ นึกว่าเขาจะกินอีกอันนึงนึกว่าเขาจะกินอีกอันนึงเออนึกว่าสองสามอันไงคนละอร่อย
โอ้ มันกินไปสองแล้วเผื่อรันไม่รู้
โอ้โห
ไอ้เฟิร์สมันกินไปสองแล้ว
มีสามอันนี้สามอันนี้สามสักสามสักสี่สักห้า
โอ้โห
พี่เขาจะถอก
เอ็มม่ารู้สึกงงกับสิ่งนี้ เอ็มม่ารู้สึกงงกับสิ่งนี้จริงๆ
กินดีออนไอซ์โอ้ยสวยลื่นสวยลื่น
โอ้ยพี่ลื่นพี่ล้มแล้วเนี่ยพี่ล้ม
ลบอีกแล้วพี่
พี่คิว
พี่ลื่น
พี่คิว
พี่ลื่นว่าไงจ๊ะ
พี่คิวพี่คิวนี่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 
ว่าไงจ๊ะอุ้ยขอบคุณมากมีโอกาสจะได้ละคุณ
เรียนช่วยด้วย
ช่วยอะไรล่ะกูช่วยคุณอาชากู
เอ็มม่ารู้สึกงงกับสิ่งนี้ ดอบลินราชาไม่ได้กินเลยอะซื้อเผื่อมันเลยหมดเลย
โนตันน่ารักมากเลยอ่ะ
รันพูดว่าหล่อลื่นตอนพี่กดอีโมดนอนพอดีเลย
ลื่นเนี่ยครับลื่นเลยพี่
ลื่นเลยหล่อลื่นเลยค่ะน้องเอ็มม่าชอบ
หนูยืน
A few minutes later.
เฮ้ยต้องเกิดบ้านเลย
นันอยู่มุมแมปนะคะ
โอ้บ้านเล็กจ้าบ้านเล็กเป๊กป๋าเขาเล่นตัวอะไรวะ
โอ้เกิดใกล้จัง
พี่เปิดกล่องเลยพี่เดี๋ยว
เขาเล่นกาลาเทีย
อ๋อกาลาเทียโอเค
น้องดูให้
เปิดกล่องแล้วแต่เขากาลาเทียแต่เขามานะเฟิร์ส
พี่เราจะไม่ปั๊ม skill เขานะพี่เดี๋ยวเราจะจูยาก
กล่องอยู่ไหนวะลืมไม่ได้เล่น
พี่หันมาแล้วพี่
เออไม่ทันแล้ว
มาปุ๊บโอ้ข้างหลังน้องเลยโอ้
โอ้ my god โอ้ my god ข้างหลังเองเลยขอสักทีขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ <laughs> ขอแบบเธอโยกอยู่ในฟอร์
โอเคชอบดักเด็ก
เดี๋ยวพี่ไปเล่นตกเอาดักเด็กฮะ
ไรส่องนก
โอ้ย
แปลกๆแปลกๆนะดักเด็กดักเด็กแปลก
ดักเด็ก
พี่ไหมพี่
ๆแปลกๆข้างหลังกูเลยแปลกๆมีตังค์ไหมจ๊ะอยากได้ตังค์จังเลย
ดักเด็กอะ อืม
พ่อพี่กำลังจะทิ้งพี่แล้วตอนนี้พ่อกำลังจะทิ้งพี่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับพ่อทิ้งแล้วนะครับตอนนี้ พ่อบอกไม่อยู่แล้ว
บอกไปก่อนนะลูก
เออไปก่อนนะลูกนะ เอ้าเมื่อกี้เห็นมีนกมาไหนตังเอ้า
ขอโทษค่ะรันแอบโซยไป
พี่น้องส่ง
เอ้า
ไม่ตอนแรกพี่มี 0 บาทพี่
พี่น้องพี่น้องส่งให้พี่น้องส่งให้พี่จะส่งให้ 2,600เลยพี่
โอเคโอเคโอเค2,600โอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอเป็นเจ้าคนนายคนขอเป็นเจ้าคนนายคนขอบคุณมากขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอบคุณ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 
ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยทั้งหนึ่งขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
รวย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 
ขอให้ร่ำขอให้รวย
น่ากลัวจังเลย ขอให้รวย
หมอ
น่ากลัว
ขอให้รวย
สปินหมอ
จังเลย
ขอให้รวย
สปินหมอสปิน
ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยเขาไม่ยอมตีด้วยว่ะ
หมอสปินหมอสปิน
เอาหน้าแนบเขาไปตีเลย
ไปโยกเรโบขวาซ้ายขวาขยันนุสโยหันหลังมา
เออเธออยากโดนสิอ๋อหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวเขาไม่เสียน้ำผมหล่อ เอ้ยขอบคุณครับไปแล้วขอบคุณสำหรับอาหาร
เราซื้อไปขายขอคนดีกว่า
อะไรนะ
เอาไปขายซื้อไม่ได้เหรอจบ
ฮะเขาเล่นในโรงพยาบาลนะคะ
อะไรนะ อะไรนะพี่
อะไรนะ
โรงพยาบาลผลิตอาวุธที่น้องเคยกล่าวเอาไว้
อ๋อเขาเล่นในโรงพยาบาลผลิตอาวุธนะคะ ขอเล่นในโรงพยาบาลผลิตอาวุธนะคะ
บ้าเอ้ยใครเขาล้อตัวเองกันเนี่ย มันมีคนล้อตัวเองขนาดนั้นกันด้วยเหรอ
เอ้ยไม่มีหรอกบ้าเปล่า
บ้ากันนะ
เมื่อกี้เฟิร์สโดนตีเหรอพี่แบบติดสปินเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่โดนพี่
จริงเหรอ
อ๋อมันเป็นเบอร์ฮีโร่สปินพี่
ไม่หมายถึงว่าเวลาเพื่อนโดนตีพี่นี่ไงนี่ไง อ้าวไม่สปินว่ะเอาแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว
อ๋อใช่
มันจะน่าจะเป็น
ว่าจะกูดาว
perk heal แล้ว sprint พี่
น่าจะกูดาวไอ้พี่ฮีโร่สปินเนี่ยพี่โคตรไวเลย
อ๋อ แต่ฮิวสปินของหมอเนาะโคตรแย่
มันมีบัฟ มันมีบัฟที่ราชาอยู่ใกล้ผู้ติดตามแล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะพี่
เอาหรอพี่ก็ว่าอยู่เมื่อกี้จู่ๆพี่ก็วิ่งไวพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่หรือไม่ใช่หรือมั่ว
โอ้ยฮีโร่สปินโคตรไวเลย
ใช่หรือมั่วชั่วหรือไม่ใช่หรือมั่วใช่หรือมั่วใช่หรือมั่ว
โอ้
มั่วปะเนี่ย เฮ้ยมั่วหรือเปล่ามั่วหรือเปล่า การที่คุณทำแบบนี้
วางทีไอ้
เฮ้ยทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
ที่เธอเหลียว
คุณบ้าปะเนี่ยการที่คุณทำแบบนี้ แล้วกูไปโดนเซี่ยวตอนไหนอะ
ไอ้เฟิร์สกูช่องอยู่ ไอ้เฟิร์สปล่อยกู
อะไรกันช่อง
ว้าว
กูส่องอยู่ดีๆมึงมากดหัวกูทำไมเนี่ย
ขวาซ้ายขวาไม่ได้แล้ว กูบอกแล้วเฟิร์สมันสายลับไอ้เฟิร์สแม่งมันสายลับพี่บอกเลยไอ้เฟิร์สสายลับ
นี่ cancel เลย
พี่จ๋า
จ๋า
น้องเอ็มบ้าจ้าอยากกลับบ้านหรือยังลูก
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะคุณแม่คุณแม่เก่งที่สุดเลยค่ะ
กลับกันนะ
เมื่อไหร่เฟิร์สมึงจะเลิกเป็นสายลับ
<laughs> ยากจังพี่คำนั้นอะ ยากจัง
<laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ